อะ เอารีโมทเร็ว
ก็ให้ตกใจวิ่งเลย
เนี่ยก็เดินได้เยอะ
อันนี้เร็ว
นะ
พาขี่มอเตอร์ไซค์ไปชอบแม่ยืนมองคนนู้นคนนี้
เดินมาเร็ว
เดินได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ ไอ้นี่มาแล้วล่ะ
รถหัดเดินก็มี
รถหัดเดินอะไรนั่งก็นั่งอยู่
นี่เดินได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยเก่งจังเลยโอ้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 ยนี่เดินได้หลายก้าวมาก เดิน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 
มา
เนยมาเนย
เดิน
เนย
เดินเดิน
มา
เดินเดิน เดินเดินโอ้ยเก่ง
หาพ่อเร็วหาพ่อเร็วมองยายมองยาย
มองยายมองยาย
เดินเดินเดิน
ไม่ต้องจับ
เก่งเก่งเก่งเดินเดินเดินโอ้ยเก่งเก่งเก่งโอ้ยเดินเดินเดินโอ้ยเก่ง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 โอ้ยเดิน
มาเร็วมาเร็วมา
ไม่ต้องโยก เดิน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 โอ้ยเก่งเก่งเก่งโอ้ยเก่งเก่งเก่งโอ้ยเดินเดินเดินโอ้ยเดินเดินเดินเก่งเก่งเก่งเดินเดินเดิน
เดินมาเดินฮึบฮึบ
เดินเดินไม่ต้องโยก
เดินมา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 
เดินเดินมาแล้ว
มา
ที่สองตัวน่าวุ่นวายนั่นน่ะนะ
โอ้ย กิน